พ่อแขกพ่อแขกใหญ่เจยใหญ่เจยใหญ่เจย
ไม่รู้ไม่เข้าใจ summer เราต้องใช่ไหมเดี๋ยวคนเอา โอเคเลยเพิ่งหัดอูโน่มาที่ อร่อยมาก ไม่อาบน้ำตรงเนี้ย
เป็นพ่อแขกไหนครับ
เนี่ยครับ
อันนี้ครับ
พี่เล้งคิดเอง
อันนี้ครับ
ใช่
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน ผมมีมีที่ไหมครับ มีมีที่เหลือไหมครับ
มันเป็นปืนกระสุนวิ่งพอ
Being scary. Two and you are the winner.
โตแล้วดูแลตัวเองได้
Everybody, monster walk to the big tent over there. I can see. Oh, come on, spider. We were walking down the street. Walking down the streets on Halloween night. Lots of scary monsters and other strange.
เห็นไหมเธอเจอมายัง
Trick or treat! Knock, knock, knock.
Trick or treat.
เอาไปเลยค่ะ ได้แล้วไปเลยค่ะ
Treat or die.
ขนมเอาทีครับ
อยู่ขายขนม
Give me treat. Give me more treat oil. Purple one. The head.
อะไรครับ
อ้าวลงเลยนิชา
มือหนูก็เล่น
ก็ไม่มีอารมณ์ดูบอกช่วงนี้ช่วงนี้มันอยู่สุดท้ายก็ไปไปนอนดูคนเดียว
ไม่หลับ
ไม่ค่อยจับ
มาเร็วแม่โจจะเล่นอูโน่แล้ว ไปมากินข้าวมา ตามมาเร็ว
กินข้าวแล้ว
ขนมปังปิ้งไหมคะ
เอาเลยครับ
นี่
อ่า
ไม่มี
อ่า
อันไหน ชี้
นี่
ความจริงก็ไม่ค่อยชอบหรอกแต่ชอบสะสมสติกเกอร์นี่
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเฮ้ยคำสั่งครูทำไมมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้
มันศักดิ์สิทธิ์มาก I said no race. Up they go. Gone. Small seeds drop from up there, and then you have to break open that spiky thing, and then you take the seed out, roast it in a fire, and that will be yummy. Yum.
เป็นต้นยางอย่างนี้
พอมันแตกเพาะก็ออกมาเป็นอันนี้
กินได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไม่รู้จะ
อ้าวบ้านเด่น
นี่แสดงว่าน้ำหลากเวลาน้ำเยอะนะ
แสดงว่านานแล้วไม่มีใครเดิน
มีล็อกเฟรมละ
สวัสดีเด็กๆ อย่าลืมเรามีธรรมเนียมคืออะไร บ้านเด่น สาวสาวสาว Damn. For what?
No reason.
No reason.
Mình muốn làm kiện ăn kiện mà tao đợi
รู้ค่ะ
เจอกู
โอ้โห
โอ้โห
Ah.
โอ้ย